ตอนที่ชินเข้ามาเนี่ย
เจอกันตั้งแต่สมัยสิงห์บุรีแหละโรงเรียน
สิงห์บุรียังอยู่ปากช่องอยู่เลย
โอ้โหมึงยังอยู่สิงห์บุรีอยู่เลย
มึงยังอยู่ปากช่องไอเด็กมือนี่
โอ้โหไอเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน
มึงเคยเข้ากรุงเทพหรือเปล่า
กูไปไกลแค่ฟิวเจอร์กูคิดว่าเป็นกรุงเทพไปซ้ำ
โหกูนึกถึงไอ้นี่แล้วมือนึกคิง
มันยังไม่ถึงกรุงเทพเลย
ตอนนั้นคือเรากำลังออกกองใหม่ๆเลยจริงจังเลยแล้วเหมือนไอ้เนี่ยเขาไม่เคยออกกองมาก่อนเว้ย
ให้กูพูดได้ยัง
ไม่กูกำลังจะเล่าให้ฟัง
อย่างที่บอกก็คือรับทำงานเสียงทุกชนิด mix เสียงโฆษณา
แบบบางคนแบบอยากจ้างคุณให้คุณแบบทำเสียงแบบ อันนี้ก็ได้
ทำได้แต่มึงจะเอามาทำอะไรนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทอล์ก กะดอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็น
แขกรับเชิญอย่าพึ่งดี อย่าพึ่งที่แล้ววันนี้ครับทุกคนครับเป็นนักร้องยูทูบเบอร์นักแสดงศิลปินนักธุรกิจที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชิน Chinnebell
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับกูชอบคนกรี๊ดมากเลย หนวกหูจนไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้ว
อ่ะวันนี้ครับได้รับเพื่อน Chinnebell นะมาเยี่ยมเยียนที่
ครับผม
iPAN Channel นะครับผม
ใช่ใช่ใช่เจอกันตั้งแต่สมัยสิงห์บุรีแหละโรงเรียน
สิงห์บุรียังอยู่ปากช่องอยู่เลย
โอ้โหมึงยังอยู่สิงห์บุรีอยู่เลย
มึงยังอยู่ปากช่องไอเด็กมือนี่
โอ้โหไอเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน
มึงเคยเข้ากรุงเทพหรือเปล่า
กูไปไกลแค่ฟิวเจอร์กูคิดว่าเป็นกรุงเทพไปซ้ำ
โหกูนึกถึงไอ้นี่แล้วมือนึกคิง
มันยังไม่ถึงกรุงเทพเลย
กูก็เลยมึงอะ
มองกรุงเทพมันยังอยู่ปทุมธานีเลย
ม.ปทุมอะ
มองปทุมอยู่กรุงเทพ
น่า อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จบตามสบายๆนะ
สบายสบาย
คุยสบายๆ
ได้ได้
เฮ้ยถามหน่อยสิว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ชินก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพเนี่ยคือชินทำอะไรอยู่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเรียนที่มกรุงเทพอะ
เรียนมัธยม ไม่ใช่เหรอถูกต้องไหม
มึงเรียนที่ไหน เรียนอะไรอะไรเงี้ยมึงบ้ามันเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่มึงจะมาเจอมาเป็นเพื่อนกันน่ะมันเรียนอีกสายหนึ่งนะมันเรียนสายไอทีนะ
ผมเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศ
ไปแบบทางด้านไอทีถูกไหม
งงมาก
แล้วตอนแรกอะเอางี้พอเรียนจบจากปากช่องก็นั่งรถทัวร์
รถตู้
นั่งรถตู้มาที่กรุงเทพ
ลงฟิวเจอร์ก่อนเลย
มาลงฟิวเจอร์ก่อน
ถ้าลงฟิวเจอร์มันเลยมองเทพไงต้องแบบเฮ้ยลงมองเทพนะครับมันจะพอดีกัน
ลงกรุงเทพเสร็จ มาสมัครเรียนที่มกรุงเทพ
ไม่ได้นั่งรถตู้แล้วแม่มาส่งจำได้แล้ว
เหนื่อยใจว่ะเรา shortcut เลยไหม shortcut เลยทำไมถึงมาเรียนเกี่ยวกับไอทีเราชอบเกี่ยวกับไอทีไหมตั้งแต่แรก
ผมชอบดนตรีนะเป็นนักดนตรี
เด็กหลายคนไม่ชอบโดนตีเด็กหลายคนนะเจ็บเวลาทำโทษอ่ะ
มันทารุณกรรมไงใช่ไหมพ่อแม่มาตีกันได้ไง
ใช่
ถ้าเกิดสมัยนั้นแบบพูดอะไรลงไปวะ
คุณชอบดนตรีแล้วทำไมคุณไปอยู่ในไอที
ใช่ใช่ ก็ตอนนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบ
เกี่ยวกับไอทีมันน่าจะแบบเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มันน่าจะเอาไปใช้เกี่ยวกับการทำเพลงได้อะไรเงี้ย
ไม่เชิงประมาณนั้นคือผมเป็นคนชอบเล่นเกมมากกว่า
มึงเอาอะไรกันแน่
มันมีสองอย่างที่ผมชอบนะตอนเด็กก็คือเล่นดนตรีมาแล้วหนึ่งมันพอฝึกตั้งแต่สมัยมต้นอะไรเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่งชอบเล่นเกมเล่นเกมจริงจังเลยเกมออนไลน์อย่างติดอะสมัยเด็ก
ครับ เราพอแบบว่ามามหาลัยคือรู้สึกว่าอยากแบบอยากมาทำไอที
ไม่ขนาดนั้น
แล้วมันเกี่ยวไง
คือวงการดนตรีในต่างจังหวัดอะ
ไม่ได้บูม
มันไม่ได้บูมเลยนะเว้ย
ไม่แสดงว่าณตอนนั้นคือคุณมีความฝันว่าคุณอยากเป็นศิลปินคุณอยากเป็นนักร้องนักดนตรีตอนนั้นคืออยากเป็นอะไร
ใช่ ใช่ อยากเป็นมือกีตาร์
เป็นมือกีตาร์เลยของแบบเก่งๆเทพๆอย่างเงี้ยนะ
หาวงดนตรีแบบทำวงในกรุงเทพอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นมัธยมมีวงไหมเรามีวงไหมตอนมหาลัยอ่ะ
มีคือแบบจับพับจับผูอะไรมารู้จักกับไอ้บอลได้มันบอลบุฟเฟ่มันเป็นมือกลองสมัยนั้นมันจะมีคนที่แบบว่าใส่หน้ากากตีกลอง
ที่มันดังๆในโซเชียล
ดังใน YouTube
ใน YouTube เลยยุคแรกๆใครวะ
แล้วผมรู้สึกว่าแบบไอ้ที่มันเก่งอย่างวะก็แบบ search ในคอมเมนต์มันอยู่ที่ไหน search ไป search มาอ้าวปีเดียวกูนี่หว่าแล้วก็เรียนมองเทพเหมือนกัน ก็เลยแบบน่าค้นหาแล้วก็ปีหนึ่งมันจะมีแบบประกวดวงดนตรีไงผมก็แบบไม่มีวงตอนนั้น
BU Band
BU Band ผมไม่มีวงก็แบบเอ้ยไม่มีวงก็กูไปนั่งดูเผื่อแบบไปเจอ connection อะไรเงี้ยก็ไปเจอไอ้บอลแล้วผมไม่รู้จักหน้ามันเลยนะ
เพราะมันใส่หน้ากากตลอด
ใส่หน้ากากตลอดแล้วก็แบบไปดูคลิปมันสไตล์การตีแบบผมแค่มองการตี
มันใช่เลย
มันแบบมันรู้สึกว่าไอ้ท่าทางนี้
คุ้น
มันคือไอ้หน้ากากคนนั้นหรือเปล่าวะสไตล์การตีอ่ะมันคือใช่มัน
มันชัดเจน
ผมก็เลยไปทักมันเดินลงมาต๊อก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 ผมทักเอ้ยคุณใช้มือกลองที่ตีใน YouTube ใส่หน้ากากเหรอฮะมันก็บอกเอ้ยใช่ใช่แต่สไตล์มัน act กว่านี้เยอะเลยนะแบบ
แต่ก่อนมัน act เลยเหรอ
act จัดอะ
คือดังอ่ะแล้วมีคนมาทักอ่ะอย่างงี้
act แล้วอย่าง act อะผมก็
ปัจจุบัน act ไหม
act เหมือนเดิม act เหมือนเดิมแล้วไอ้ไม่เอาสายตลกเอาสายฮาแล้วเฮ้ยเอาไม่เอาสายฮาแล้วเอาสายหล่อ
act เหมือนเดิม act เหมือนเดิม สายวินเทจ
ไอ้นี่รายการมันมึงมาเชิญมาสัมภาษณ์เลย
เดี๋ยวกลัวมาให้มันมาแก้ข้อกล่าวหาหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็ได้มารู้จักกัน
รู้จักกัน
จนบอลเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับไอทีมาเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์จริงไหม
จริงเพราะแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมจากอยากย้ายอยู่แล้วเพราะมันยากแบบเรียนไปเทอมหนึ่งมั้งรู้สึกไม่ใช่แหละการเรียนไอทีกูคิดว่าแบบแม่งคงแค่เรียนคอมพิวเตอร์แบบกดหน้าคอมแบบสบายสบาย
เพราะอะไรอ่ะ
IT support อะไรเงี้ยพอเรียนไปเรื่อยอ้าวคณะวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์กูมาท่องตารางธาตุใหม่แล้วก็มีภาษา C ที่แบบเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย
คือมันรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนของเราแล้ว
ใช่ก็เลยย้าย
และพอย้ายมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเจอกับแก๊งบุฟเฟ่
ใช่เพราะตอนนั้นย้ายกำลังเลือกอยู่ว่าแบบจะมาภาพยนตร์ดีจะมาแบบโฆษณาหรือจะมาแบบทาง broadcasting
แล้วทำไมเรื่องมันเป็นภาพยนตร์เพราะอะไร
ก็มีเพื่อนแล้วไง
ไอบอล
มีบอลหนึ่งคนละอ้าวสบายแล้วกูมีเพื่อนแบบอย่างน้อยไม่ต้องมีเพื่อนไงถ้าเกิดผมไปแบบคณะแบบสาขาโฆษณาผมอาจจะหาเพื่อนใหม่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้
แล้วตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่บอลเนี่ยพาชินเข้ามาเนี่ยตอนนั้นคือเรากำลังออกกองใหม่ๆเลยออกกองแบบเหมือนรับงานจริงจังเลยไอบอลเขาก็เหมือนบอกว่าเฮ้ยกูพาเพื่อนมานะมาช่วยออกกองหน่อยแล้วเหมือนไอ้เนี่ยเขาไม่เคยออกกองมาก่อนเว้ย
ไม่เคย
ไม่เคยออกกองมานั่งกด record คือยังใช้คอมพิวเตอร์อะแม็กไอ้โน้ตบุ๊กอะในการที่ record เสียงอะ
ให้กูพูดได้ยัง
ไม่กูกำลังจะเล่าให้ฟังแล้วตอนนั้นคือเจอไอ้ชินแล้วก็รู้สึกว่าไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอบอลพามาเฮ้ยมันน่าจะเก่งอะเรื่อง sound มันก็อยู่หน้าคอม
ง่วง
ง่วงมันจะหลับคือมันไม่เคยออกกองมาก่อนมันผิดเวลา
โอ้โห ตื่นตีสี่ตื่นตีสี่เลิกกอง4 ทุ่มบ้าไปแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นที่มารู้จักกับแก๊งเพื่อนๆเรานะปัจจุบันเนี้ยกี่ปีแล้วที่เรารู้จักกันมาเนี่ยที่เราคบกันมาเนี่ย
ตอนนั้นก็ปีหนึ่งก็อายุ19วะเฮ้ยปีหนึ่งปีสองก็18 19แหละ
ปัจจุบันนี้
3 32
30 32 18 19เป็น10ปี
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
อย่างนาน
คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้เรากับแก๊งเพื่อนเราเนี่ยคือได้คบกันนานเป็น10 ปีขนาดนี้
ความบังเอิญว่ะโลกมันหมุนโคจรให้
มันเหวี่ยงคนให้มาเจอกัน
มันเหวี่ยงคนแบบสไตล์เดียวกันมาเจอกัน
ฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมาพบกัน
มึงจังไรคนเดียว
มึงด้วย
กูขี้หมู
กูไหล
กูจังไรก็ได้
ไอ้บอกเล่าเหตุการณ์ตอนที่แบบเราได้มาทำงานร่วมกันจนมาถึงมาทำช่องมาทำบริษัทร่วมกันกับแก๊งบุฟเฟ่ให้ฟังหน่อยนะตอนนั้น
ยาก อันนั้นมันนานมากเลยนะคือแบบสมัยก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่าจะทำช่องคอนเทนต์ตลกตลกอะไรอย่างนี้แหละสมัยนั้นแบบมันจริงจังอะความจริงจังอะความนักเรียนหนังอะคือแม่งทุกอย่างมันต้อง perfect กว่าจะถ่ายได้แต่ละคลิปมึง 2-3 วันด้วยซ้ำออกกองมาเพื่อแบบ2 นาทีแค่นั้นแต่แบบมึงจริงจังมาก
พอมันเห็นคนที่มันจริงจังจริงจังมากๆพอมันรวมตัวกันเป็นบุฟเฟ่รู้สึกไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวเยอะเลยเพราะว่าตัวเองแบบมันเป็นคนแบบคนละสายแล้วไงผมเป็นสายดนตรีผมแบบจะใช้แบบเขาเรียกความคิดสร้างสรรค์น่ะบางทีมันก็จะแบบมีความเฉื่อยความชาอยู่บ้างในนั้น
เป็น artist อ่ะมันจะนิ่งกว่าถูกไหมมันจะใช้แบบนั่งนึกนั่งคิดนั่งจินตนาการ
ใช่ ก็ต้องปรับตัวเพราะมาเจอแบบตื่นตีสี่อย่างเงี้ยคนตื่นตีสี่เข้าใจปะสมองมันตื่นเลยเว้ยกว่าจะแบบมันจะ refresh เที่ยงด้วยซ้ำแล้วแบบ
เพราะตอนนั้นเหมือนแบบยังปรับตัวไม่ได้
ปรับตัวไม่ค่อยได้หลังๆมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ยากด้วยว่ะการที่ตื่นเช้าแล้วก็แบบทำงานที่เราชอบเพราะว่าศาสตร์ของภาพยนตร์กับศาสตร์ดนตรีมันจะมีแบบความใกล้เคียงกันเช่นแบบเรื่องเสียงมันก็จะมีแบบดนตรีประกอบ
ใกล้เคียงกันเหรอ เสียงเล่าเรื่อง
เสียงเล่าเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นมันก็จะมีศิลปะอยู่ในนั้นเหมือนกันแต่พวกเรื่องกล้องเรื่องเล่าเรื่องผมไม่ค่อยไม่ถนัดเลยนะถนัดแต่เรื่องเสียง
จังหวะตอนที่แบบว่าเฮ้ยเราจับแก๊งกันแล้วนู่นนี่นั่นมาจับพลัดจับผลูมาแบบมาทำบริษัทร่วมกันเนี่ย มันเปลี่ยนจากตอนเรียนมาเป็นมาทำบริษัทร่วมกันเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะไหม
มันจะเข้า part จริงจังละการใช้ชีวิตอะแม่งก็ต้องมีคิดเรื่องเงินละเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเยอะแยะมากมายแล้วไม่เหมือนตอนที่เราเรียนตอนที่เราเรียนเรายังรู้สึกว่าแบบเอ้ยไปวันๆก็ได้วะตกเย็นแบบกินเบียร์แล้วตื่นมาก็แค่ไปเรียนก็จบแล้วพอมันทำงานจริงจังรู้สึกว่าแบบมึงต้องขยันมากขึ้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม อืม
เยอะแยะมากมายก็ยากแหละผมว่าทุกคนก็ยากแหละแต่ละอาชีพนะมันก็ยากแตกต่างกันไปสำหรับผมมันก็ยากตรงที่แบบว่าการเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพวกพ้องแม่งสำคัญเลย
อืม อืม
คือการที่เรารู้จักคนเยอะแล้วแบบปฏิสัมพันธ์แบบ
อืม
ผมรู้จักคุณคุณก็มาออกช่องผมผมไม่รู้จักช่องอื่นๆแล้วแบบมาสร้าง community อ่ะแม่งคือแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
อืม เอื้อเฟื้อกัน อืม ถ้าสมมติจะให้ชินจำกัดความตัวเองตั้งแต่คนทำเพลงศิลปินนักร้องนักดนตรียูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์มาทำงาน production แล้วก็ปัจจุบันนี้มีการทำธุรกิจด้วยเกี่ยวกับร้านอาหารร้านเครื่องดื่มที่โคราชทุกอย่างเนี่ยถ้าจะให้เลือกสักอย่างหนึ่งเลือกอะไร
ตอบยากเลยถ้าเกิดผมอยากเลือกอย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งเลยคือแบบผมอยากทำอาชีพเกี่ยวกับดนตรีเพราะมันเป็นสิ่งที่ชอบตั้งแต่ตอนเด็กอยากทำให้
เพราะอะไร
success ก่อน
ถ้า success แล้วเป็นไง
อ่ะ สบัดตาก มันต้องมาทางนี้แล้ว
เกือบไม่ทัน
แล้วแต่เสื้อแล้วแต่กางเกง success สมัตตัก
คืออยากให้มันสำเร็จในทางด้านศิลปินแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคุณก็เคยได้ลองไปเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่1 ปีนี่
ใช่ใช่อยู่แกรมมี่จีนี่เรคคอร์ด
ที่ค่ายอะไรครับ แล้วตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะตอน
ตอนนั้นคือแบบจะเข้าได้แบบฟุกหรือว่าแบบเพราะฝีมือผมไม่รู้นะเว้ย
มันเริ่มต้นยังไง
มันเริ่มต้นที่แบบว่าผมไปจับพลัดจับผลูคือแบบผมเมเติลไอเติลชอบแบบแรป
มันชอบร้อง
ชอบแรปใส่หูผมให้ฟังแบบเฮ้ยลองมาทำเพลงกันเล่นๆได้แบบปล่อยแบบฮาๆเลยไม่ต้องอะไรมากผมก็รู้สึกว่าก็ลองทำมันก็ไม่ยากเราก็มี
เออ อืม
skill การทำเพลงอยู่แล้วจนแบบผมก็ทำโครงดนตรีมาให้ไอเติ้ลไปร้องผมอัดไกด์ให้มันแบบแทบทั้งหมดเลยเป็นเสียงผมสักพักไอเติ้ลมันเหมือนชอบท่อนนี้มึงร้องเลย
อืม อืม
มึงร้อง
อืม
เดี๋ยวกูแรปให้กูเลยไอ้เชี่ยกูร้องดีหรอวะหรือไม่ดีวะ
ยังไม่มีความมั่นใจ
ไม่มั่นใจเลยคือความมั่นใจคือศูนย์เลยนะเว้ย
อืม
คือแบบเราเป็นแบบมือกีตาร์เป็นเบื้องหลังมาก่อนนะ
เพราะเคยเป็นเบื้องหลังแล้วก็เป็นนักดนตรีอย่างเดียวไม่เคยร้องนำเลย
ไม่เคยร้องเลยไม่มีมันอาจจะมีภาพในหัวแต่แบบไม่กล้ามองว่าตัวเองเป็นนักร้องมาก่อนก็เลยร้องเพลงกับไอเติ้ลเป็นแบบ
อืม
duo band สองคน
อืมชื่อวงว่า When Children
When Children ไปลองมาทำเพลงเพลงหนึ่งก็เป็นชื่อเพลงว่ารักข้างเดียวไม่ไหว
ตอนนี้ก็ยังหาฟังกันได้นะ
ฟังได้
ยังหาฟังได้อยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือ
ไปร้านคาราโอเกะผมจะเปิดตัวเองเพลงตัวเองมาร้องเลย
จริงเหรอมีเหรอ
มี
เหรอ
คนจะชอบให้ผมไปร้องผมก็ลืมเนื้อหมดแล้ว
เพราะมันนานแล้วอ่ะ
<laughs> มันนานแล้วอ่ะมันนานแล้ว3ปี 4 ปีแล้ว
มันนานแล้วแล้วหลังจากนั้นที่แบบว่าโอเคเราได้มีโอกาสไปอยู่ในแกรมมี่แล้วก็เซ็นสัญญาปีหนึ่งเรายังมี passion ในการทำเพลงอยู่ไหม
ก็มีอยู่เรื่อยๆคือมันก็รู้สึกว่าทำไป
ทั้งคู่เลยไหมทั้งเติ้ลแล้วก็ชินเลยไหม
ใช่ใช่ใช่แต่หลังจากนั้นอะผมออกมาทำคนเดียวละ
คือถ้าสมมุติใครได้ติดตามช่องของพี่ชินนะชินนี่เบลเนี่ยคือจะมีทั้งเพลงแล้วก็มีทั้งคอนเทนต์แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเหมือนว่าเอาคอนเทนต์ออกแล้วเน้นเป็นเรื่องเพลงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงเอาคอนเทนต์ออก
ผมจะย้ายช่องคือ YouTube มันคอนเทนต์เพลงกับคอนเทนต์วาไรตี้กับคอนเทนต์เพลงมันต้องแยกกันเพราะว่าคอนเทนต์เพลงมันจะแบบใช้วิธีการเก็บลิขสิทธิ์คนละแบบไม่ได้
แล้วตอนนี้คือแยกมาเป็นชื่อช่องยังหรือว่ายังไง
ยัง
แล้วยังจะทำอยู่ไหมคอนเทนต์ที่แบบไอเดียของตัวเองเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมีไหมมี
ก็
plan ไว้ไหมส่วนใหญ่จะเป็น
จะมีใน TikTok
TikTok ในแพลตฟอร์ม TikTok
มันง่ายไง
มันไวๆแล้วปัจจุบันเนี้ยอาชีพของคุณเนี่ยคืออะไรกันแน่อะ
ถ่ายง่ายๆเลย เอาหลักๆที่แบบหาเลี้ยงชีพแล้วก็คือทำเพจบุฟเฟ่ต์นั่นแหละแล้วก็ทำงานเบื้องหลัง mix เสียงทำเพลงให้
mix เสียงนี่ทำให้กับใครบ้าง
mix เสียงนี่คือทำให้กับซีรีส์ GMM ก็หลายเรื่องเหมือนกันทำเพลงโฆษณาก็เยอะ
ก็คือเป็นแบบว่าแนวโปรดิวเซอร์แนวการคุมแบบ
เยอะเลย
process ในเรื่องของเบื้องหลังของการทำเพลงทุกอย่าง
แล้วก็มีทำธุรกิจร้านค็อกเทล ค็อกเทลม็อกเทลเป็นเหมือนอารมณ์ feel บาร์ลับ
ชื่อร้านว่า
เดอะมูบาร์
ทำไมต้องเป็นมูบาร์
หุ้นส่วนผมอะคือเป็นสายมู
สายมู
อยากทำค็อกเทลที่แบบมันจะมีน้อยร้านที่เริ่มต้นดูดวงแล้วก็มาดื่มค็อกเทลกัน
มีคนดูดวงยังครับ
มีหนึ่งคนแต่ว่าขาดอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
ณชะตาราศี คุณณตอนนี้
ผมชอบเลยคนนี้ป๋องกำพล
มาทำอะไรล่ะเขามาดูผีหรือไงนะไม่ได้มาดูทวงเดอะมูบาที่โคราชตอนนี้คือที่บ้านคือมีสตูดิโอด้วยป่ะ
ใช่
รับทำอะไรบ้างปัจจุบันเนี้ย
โอ้โหเยอะแยะมากมายคืออย่างที่บอกก็คือรับทำงานเสียงทุกชนิด mix เสียง
แบบบางคนแบบอยากจ้างคุณให้คุณแบบทำเสียงแบบ
โฆษณา
อันนี้ก็ได้
ทำได้แต่มึงจะเอามาทำอะไรนะ
<laughs> ก็มึงบอกรับทำเสียง
ไม่ใช่ทำเสียงงี้ edit เสียง
อ๋อ edit เสียงถามไม่ดีถ้าในวันหยุดที่แบบว่าชินไม่ได้ทำงานไม่ได้แต่งเพลงหรือว่าไม่ได้แบบมีงานทำอะไรบ้าง
กินนะ
เห็นไหมกูสังเกตว่ามึงอ่ะจะ up story อ่ะไม่พ้นนะชาบูมึงชอบกินชาบูมากหมาล่าเนื้อย่างชาบูเนื้อ
เออ ใช่ ผมชอบกินเนื้อย่างมากเป็นไรไม่รู้มันรู้สึกแบบโอ้โหชีวิตนี้ทำไมกูไม่กินตั้งแต่ตอนเด็กวะผมเพิ่งมากินเองนะเว้ยแบบพวกยากินิกุเนื้อย่างอ่ะผมมากินตอนแบบอายุแบบประมาณ28
เหรอ
27 28สมัยก่อนผมแบบไม่รู้นับถืออะไรผมเลยไม่กิน
ชอบกิน
ชอบกินผมเป็นคนชอบกิน
ชอบเที่ยวด้วยคุณผมชอบเห็นว่าคุณชอบพาแฟนไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ชอบ ล่าสุดกูไปพัทยามานะเว้ย กูไปโรงแรมมา
เป็นไงเด็ก reception ทักไหม
แล้ว reception take care กูแปลกๆวะพี่ชินครับนี่เอาอาหารนี้ได้นะคืออาหารนี้อาจจะไม่อร่อยเท่ารายการทำอาหารแดกพี่นะ
รู้อีก
อุ้ยรู้จักกูเยอะจังวะ
แล้วทำไมเขา
แล้วสักพักก็คุยเรื่อยไปเรื่อยๆแล้วแบบ
ไป
เฮ้ยพี่แต่พี่แปนมาบ่อยมากเลยนะคือแบบมาบ่อยจัดๆเลยชอบแบบไปนั่งคนเดียวแบบแล้วกูเค้นไงมาคนเดียวเปล่ามีอะไรกระซิบบอกได้นะมีสาวหรือเปล่าไม่มีจริงๆมาคนเดียว
นี่เห็นไหมดีที่กูยัดเงินไป ชินความสุขของชินปัจจุบันนี้คืออะไร
ความสุขคือผมได้กินอะไรอร่อยๆแล้วก็ได้ปาร์ตี้แล้วก็ได้ไปที่ที่อยากไปเนี่ยความสุขของผมละ
นี่คือความสุขแบบว่า
ความสุขระยะสั้น
ระยะสั้นๆที่แบบว่าเอ้ยให้ทำให้เราได้มีความสุขในแต่ละวันจากงานที่มันเครียดๆแล้วความเครียดของคุณอะในทุกๆวันนี้คืออะไร
ใช่ ใช่ใช่ ความเครียดเหรอ
ที่คุณไม่เคยบอกใครเลยเพราะไม่ได้เจอแล้วไม่ได้กินมาดื่มกันมานานมากเลยนะเพราะปกติจะเจอกับมันบ่อยมากแล้วจะถามมันทุกครั้งว่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อืม อืม
ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ผมจะถามเพื่อนทุกคนอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างถามไม่จะได้คำตอบเชื่อไหมถามบอลไม่เคยได้คำตอบ
มันบอกว่าอะไร
เฮฮานุกหนานนุกหนานพ่อมึง
อ้าวก็มันหนุกหนานจริงชีวิตในโซเชียลหนุกหนาน
ชีวิตมึงหนุกหนานแค่ไหนแล้วความทุกข์ความเครียดของคุณปัจจุบันนี้คืออะไรบ้างที่คุณไม่เคยบอกใคร
ก็อาจจะอยากทำสิ่งที่ผมชอบให้ประสบความสำเร็จ
นั่นคือศิลปิน
แบบผมก็ตั้งใจในการทำแบบทำงานเพลงทำอะไรนู่นนี่นั่นคือที่ผมทำงานทุกอย่างอะที่แบบเปิดธุรกิจทำนู่นทำนี่ทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังทำงานบุฟเฟ่เพื่อแบบผมจะสร้างผมเนี่ยผลงานของผมขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่ผมภูมิใจพอพ่อแม่ผมอยากไปดูผมในเวทีไหนในเวทีหนึ่ง
ต้องบอกก่อนว่าต้องบอกเพื่อนๆที่ติดตามหรือว่าเป็นแฟนคลับของแก๊งบุฟเฟ่มานะครับปัจจุบันนี้คือเป็นผู้บริหารเจนที่2ชินก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารอีกหนึ่งคนที่ขับเคลื่อน บุฟเฟ่อยู่ปัจจุบันนี้ยากไหมเพื่อนเอาตรงเลย
ยากยากยากเลย
เป็นไงบ้างปีนึงป่ะเนี่ยปีนึงยัง
ประมาณปีหนึ่งมันไม่ยากตรงคอนเทนต์เว้ยมันยากเรื่องหลังบ้านเหนื่อยกับเรื่องแบบคุมคนมากกว่ามันจะเครียดแต่ละคนมันก็ต่างพ่อต่างแม่มาคือแบบมันก็มีความคิดมีอีโก้คนละแบบ
เราได้อะไรจากการที่แบบว่าเฮ้ยเรา manage มันได้แล้วเราก็สามารถที่ทำให้มันแก้ไขปัญหานั้นได้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมันสำเร็จอ่ะมันจะรู้สึกดีมากนะแต่ละเดือนไม่ต้องมาเครียดแบบเดือนนี้มันจะพอทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นพัฒนาช่องถ้าเกิดหายเครียดเรื่องเนี่ยมันจะสนุกมากกว่าเดิมแบบเยอะมาก
หน้ากล้องก็จะสนุก
สนุกแบบ
หลังกล้องก็จะสนุก
พอแบบมันมีแบบงานเบื้องหลังมารู้สึกแอบตึงๆในหัวตัวเองนะแต่ก็พยายามแบบเก็บอาการ
แล้วหลังจากนี้ plan ชีวิตของชินหลังจากนี้มี plan ได้วางแผนอะไรไว้บ้าง
เรื่องครอบครัวเรื่องแต่งงานผมยังไม่มองอีกไกลมากเลยสำหรับผม
ใช้ชีวิตกันไป
ใช้ชีวิตแบบสนุกสนุก
support อยู่กันไป
คือผมมีแฟนนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ยังแบบเป็นวัยที่สนุกอยู่ยังไม่คิดเรื่องแต่งงานยังไม่คิดเรื่องอะไรนู่นนี่นั่น
เราสนุกแฟนเราก็สนุกไม่งั้นภาพไม่ตัดหรอก
บันเทิง
จริงผลงานล่ะ
ผลงานก็คือแบบผมก็ทำไปเรื่อยๆคือมีแผนจะปล่อยอัลบั้ม2ตอนนี้คือแบบอยากจะปล่อยเพลงปีละ4เพลงให้ได้ใน2
อัลบั้มนี่คือคุณได้ทำออกมาเป็นแบบเป็นอะไรได้เป็นของที่ระลึกไหมหรือว่าเป็นอัลบั้มอยู่ในแบบสตรีมมิ่ง
อยากทำอยู่ตอนนี้เป็นแบบในสตรีมมิ่งอยู่อยากทำเป็นแบบแพ็กเกจเป็นซีดี
ถ้าทำผมแนะนำว่าเอาแบบที่มันมีมูลค่าแผ่นเสียงไวนิล
โหทุนเยอะเลยนะ
เอา
แต่อยากได้
วันหนึ่งที่แบบว่ามึงมีทุนทำแล้วเนี่ยทำไหนๆทำแล้วถูกป่ะ
ใช่ เพราะตอนนี้ผมกำลังไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับธุรกิจอยู่กูเอาเงินไปลงทุนเยอะกับตรงนั้นอ่ะก็เลยอยากทำตรงนั้นให้มันสำเร็จ
แสดงว่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ใช่เรื่องธุรกิจผมก็คุยกับแบบหุ้นส่วนผมแล้วถ้าเกิดแบบร้านนี้ปังจะมีร้าน2ร้าน3เพราะในโคราชยังมีน้อยร้านที่เป็นค็อกเทลอ่ะคือร้านผมน่าจะเป็นแบบเบอร์ต้นๆของที่นั่น
แล้วทำไมไม่ร้าน2ร้าน3คือในจังหวัดเดียวกันปะ
น่าจะในจังหวัดเดียวกัน
แล้วทำไมไม่ทำที่เดียวอะไปเลยอะ
มันต้องแบ่ง target ไงค็อกเทลมันจะแบบคนมีเงินนิดนึงผมอยากเปิดร้านแบบชิลๆค็อกถวยมัน
ค็อกเทลต้องแบ่ง target แล้วไอ้ค็อกทวย
โห หยาบคายมากคุณรายการนี้หยาบคายมากนะทุกคนค็อกถวยอ่ะคิดดู แล้วคุณงงพักหนึ่งค็อกถวยกูต้องเล่นไปทางไหนวะ
ติดตามร้านนี้แหละมูเตลู
เดอะมูบา
เดอะมูบา
ว่างๆมาดูดวงพร้อมกินค็อกเทลได้
ได้ แล้วมีเรื่องอะไรไหมที่อยากจะฝาก
ฝากอ่ะก็คือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับทุกคน
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือมาอัปเดตกันมานั่งพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก่อนหน้านี้นะการมาเป็นเพื่อนกัน10
ใช่
กว่าปีที่ได้ทำงานร่วมกันมาปัจจุบันก็ยังมีโปรเจกต์ยังมีสิ่งที่อยากทำร่วมกันอยู่อีกเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะทุกคนจะสนับสนุนพวกเราแก๊งบุฟเฟ่วันนี้แขกรับเชิญของเราคือขอขอบคุณครับพี่ชินิเบล
ใช่ เยอะแยะมากมาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆมันคือชีวิตปีนี้นะ
ปีนี้
ผมว่าปีหน้า
อัปเดตไงอัปเดต
ปีต่อไปแม่ง mindset ผมอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้
อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับและนี่คือรายการทอล์ก กะดอ
ทอล์กกะดอ